องค์นี้ตั้งไว้กี่บาทนะฮะ
5 ล้าน
5 ล้านเท่าไหร่นะ
เพื่อนผมบอก5 ล้าน
อ๋อ เป็นพระของพี่เองใช่ไหมฮะ
ของเพื่อนครับ
อ๋อ แล้วองค์หักเนี่ยฮะหักไหมองค์นี้หักไหม
ผมจะหักแล้วแต่คุณบอยเลยครับ
มันซ่อมปีกซ่อมหักคออีกเนาะ
มีซ่อม2 รอย
โอ้ทำไมเขาตั้งแพงจังอ่ะ
บ้านของพ่อเขาครับ
เขาฝากพี่มาขายเหรอฮะ
คุยกับเขาได้นะครับ
คุยกับเขา พี่มานั่งไหนดีกว่าพี่มานั่ง
อันนี้เดี๋ยวนี้
ไม่แท้ นั่งครับพี่เชิญครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับเชิญครับ คือองค์นี้ตั้งไว้กี่บาทนะตั้งใหม่ได้ไหม ตั้งใหม่เยอะๆเลยได้ไหม
ตั้งไว้10 ล้าน
เท่าไหร่ครับอันนี้ของพี่ใช่ไหมของพี่เลยใช่ไหมอ๋อโอเคดีอันนี้ตั้งไว้เท่าไหร่นะพี่
ตั้งไว้5 ล้าน
ล้านกว่าบาทได้ไหมถ้าแท้แล้วไม่หัก พิมพ์นี้ถูกที่สุดในบรรดาพระทั้งหมดของบางขุนพรหมรู้เนาะน่าจะรู้อยู่แล้วเนาะ
ไม่ทราบ
อ้าวไปแล้ว
รู้แต่ว่าหาข้อมูลไม่ได้เลย
อันนี้เขาเรียกพิมพ์ว่าวจุฬาเล็ก พิมพ์นี้คือบ๊วยของบ๊วยสุด อยู่ในเกณฑ์ล้านกว่าบาท ถ้าแท้นะแล้วไม่หักเลยนะ อยู่ในเกณฑ์นี้แต่ต้องดูว่าสมบูรณ์ด้วยนะ ถ้าแท้หักบิ่นกระเทาะจบเลย
ล้านกว่ายังไม่เอาเนาะเริ่มอยู่ครับ
มีคนให้เท่าไหร่แล้วอ่ะ
2.5 ล้าน
เขาซื้อจริงไหมอ่ะ
ก็ผมหนีมานี่ <laughs> ผมนึกว่าจะได้ 5 ล้าน
ทำไมอ่ะ ทำไม แปลว่าก่อนจะทิ้งทวนเนี่ยเขาน่าจะใส่มาที่2.5 ล้าน แล้ว
เพราะว่าจริงๆถ้าเกิดว่าสวยเนาะผมพวกเราก็นึกว่าจะสักองค์ละ7 ล้าน10 ล้านอะไรเงี้ยครับ
พิมพ์นี้บ๊วยสุด อ่ะแล้วองค์นี้หักเท่าไหร่หัก
อันนี้ก็แล้วแต่คนเลย
ไม่เอาเท่าไหร่ฮะพี่บอกเลย
ก็ 7 แสน
โอ้โห เจ็บไม่ได้อะ
ได้ไหมครับ สององค์เนี่ย4 ล้าน
อันไหน4 ล้าน
ก็องค์หักครับขององค์นี้เราองค์หัก
เขาไม่ซื้อพี่หรอก2.5 ล้าน เพราะพิมพ์นี้มันไม่แพง แล้วองค์เนี้ยเดี๋ยวแกะดูนะเท่าไหร่องค์นี้เท่าไหร่อันนี้ดูแล้วแบบ แปลกแปลก
ว่าเลยบอกเลย
แกะดูแต่ดูแล้วไม่ดูแล้วแปลกๆ
ตัว
เท่าไหร่ครับ
ขายไปเถอะแบ่งเถอะ เพราะว่าถ้าเราขายถูก เราก็ได้บุญเขาไง
โอ้ไม่ได้บุญจากผมหรอกครับผมพี่จะไม่ได้บุญอะไรได้ตังค์ผมสิพี่ขายผมถูกพี่ก็ได้ตังค์ผม ตายละ เท่าไหร่ฮะ ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวแกะดูแต่ดูแนวทางก่อนว่ามันจะรอดไม่รอด
ตัวเลยนะตัวเลย เข้าหู
มีอย่างอื่นไหมพี่อย่างอื่นไหม
มีเท่าที่เลือกให้เพื่อนก็ประมาณนี้ครับ
เรื่องมันต้องมีอีกอ่ะผมว่ามีเยอะมีเก๊แท้ปนกันอ่ะเพราะสไตล์พระพี่ยังมีเก๊แท้ปนกัน
แต่ว่าพระ พอดีว่าพ่อเป็นคนสะสมแล้วก็ ผมก็พยายามเลือกให้เขาแล้วก็เนี่ยโอเคประมาณนั้นเนี่ย ที่เหลือก็อาจจะแบบราคายิบๆย่อยๆน้อยๆควรนะ
มาจากไหนครับเนี่ย อ๋ออุบลโอ้มาจากอุบลเลย
แมน ร้าน
1 ล้าน แกะดูก่อนแล้วกันนะแต่ตอนนี้ดูแล้วแนวทางอาจจะไม่นี่ปิดฝานี่ก่อนนะ
ครับ
ชุดนี้ ต้องหาฟองน้ำมาด้านหน้าไม่งั้นจะแตกขึ้นมานี่เลิกเลย แข็งโป๊กเลย
ต้องผ่าเขาคิว มันเอาพามากตรง พาเข้า นะ ลองให้มัน ที่เดียว เดี๋ยว
ยังไม่ตรงสเปคเลยฮะ
ไม่ตรง
ใช่ แล้วองค์หักจริงๆเอาเท่าไหร่ฮะ ซ่อมสองที่หักคอหักบินมุม สุดที่เลยเท่าไหร่ฮะ ที่สุดของที่สุด6ไม่ไหว อันนี้อยู่นี้นะ
มีคุณบอยให้เท่าไหร่นะ
ผมมองล้านกว่าเองอะ บางทีเขาบอกราคาพี่อะผมก็ไม่รู้นะเขาอาจจะบอกจริงหรือบอกเล่นก็ได้ เปิดฝาดูหน่อยนะอยากเห็นว่า มันมีคนส่งหาผมหลายคนนะช่วงเนี้ยพิมพ์ว่าจุฬาเนี่ย
อาจจะเป็นผมก็ไม่รู้เห็นคุณบอยไม่ค่อยตอบผมก็เลยมานี่เลย
โอ้เล็กนิดเดียว แปลว่าอะไร
ผมส่งไลน์ไปอยู่นะ ส่งไปหาใครก็ไม่ค่อยมีใครตอบเลยครับเงียบ
ถ้าเขาบิ่นมุมซ้ายล่างนี่เนาะ ใช่ไหม
3 วัน 4 คืน
ข้างล่างอ่ะ โอ้แต่เขาใจถึงนะต่อ2.5 ล้านนะ ผมไม่กล้าซื้อฮะ คลิปนี้บ๊วยเลยบ๊วยสุดเลย
อันนี้ขอเช็ค อันนี้
ยังไม่เอาเลย
อันนี้แท้ไหมครับ
อันนี้นางพญาเหรอ นี่อะไรเชตุพลมั่ง ไม่ใช่แบบที่วงการเล่นฮะไม่ทราบเลยอย่างนี้ มันหายหมดเลยฮะว่าทางซ้ายก็หาย
ถ้าผมลองกลับไปหาเขาดูแล้วกลับมาใหม่ได้นะ
ไม่ กลับไปหาเขาดู
ที่ผมรู้กัน2 ล้าน
พี่โทรไปถามเขาดีกว่า ไม่ต้องกลับไปหรอก อย่างเงี้ยผมขายถ้าสมมติผมกลับ เขาอยู่ในกรุงเทพไหม
อยู่แถวนี้แหละ
เขาไปให้เขาดูสิ
ครับ
อยู่ที่นี่ด้วยใช่ไหมก็ให้เขาดูเลยซื้อจริงเปล่าถ้าซื้อไม่จริงแล้วค่อยกลับมา
นี่โอเคนะ
ไม่เอามันโอ้โหหลายที่หลายทางเหลือเกิน น้องขอบคุณมากเลยนะพี่นะแต่ถ้าเกิดเขาไม่เอาแล้วค่อยวนกลับมา
ครับ
เดี๋ยวมาว่ากันสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ครับ นะครับอย่างที่บอกครับพอเราเริ่มแบบเหมือนรู้สึกว่าแบบตัวเองไม่อยากเสียเปรียบนะครับให้ดูหลายๆร้าน ร้านนั้นให้เท่านี้ร้านนี้ให้เท่านู้นร้านนั้นกลายเป็นว่ายิ่งให้แล้วยิ่งราคาลงนะฮะเพราะอะไรเพราะคนแรกที่จะซื้อกลับไม่อยากซื้อ พอรู้ว่าซื้อไม่ได้อะ ภาษาเซียนเขาเรียกตอกตะปูเช่นสมมติว่าพระสมมตินะถ้าผมเป็นเคสแบบล่าสุดอ่ะ มีคนเอาพระให้ผมดูปุ๊บผมถามเท่าไหร่ไม่ขายครับเท่าไหร่ไม่ขายเท่าไหร่ล่ะไม่ขายแล้วอยากขายไหมอยากขายแล้วขายเท่าไหร่ พอผมให้1.5 ล้านสมมตินะผมให้1.2 ล้านแล้วกัน สมมติองค์เนี้ยสมมติตรงนี้นะผมให้1.2 ล้านองค์นี้แท้เท่าไหร่ สมมติว่าผมให้1.2 ล้านปุ๊บ คนนี้ก็บอกเฮ้ยไม่โหไม่ได้หรอกอย่างงุ่นอย่างนี้ยังไม่อยากขายพอยังไม่อยากขายเสร็จปุ๊บผมให้2 ล้านเลย พอให้2 ล้านเสร็จพอรู้ว่าไอ้นี่ไม่ขายแน่ผมแย่2.5 ล้านเลยเพราะผมกะว่ายังไงมึงก็ขายไม่ได้อันนี้ไม่ได้พูดถึงเคสนี้นะมันถึงเคสอื่นนะ ให้2.5 ล้านพอให้2.5 ล้านเสร็จปุ๊บเจ้าของหูไม่มีคนให้กู2.5 ล้านแล้ว ก็เลยเอาพระเอาเนี้ยไปแหกขายคนอื่นต่อเผื่อได้2.5 ล้าน2.6 ล้าน 2.7 ล้านแต่ถ้าไม่ได้จะกลับไปร้านเดิมร้านแรก สุดท้ายก็ไม่ได้เพราะร้านนั้น ลูกพี่แล้วยังไงอ่ะ ฮะ
ข้าวไม่มี
รอตังค์อยู่นะเดี๋ยวเดินไปทวงที่ร้านนะ
ตอนนั้นเหรอ